อ้าว
ให้เอากดเขาเข้าออกทำไมวะเร็วๆถ่ายอยู่เร็ว
จะถ่ายไหม อ่าบอกเสียบอกเสียเขาขอถ่ายมันบัตรชัดอะมาร์ค
ๆเขาขอกด
โอ้มาร์ค
ให้ให้เอากล้องมาให้เขาถ่าย
ดอนดูครับสจด dawning นะครับสี่บวกสี่กับบวกสองนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นมาก
ขอ
เขาขอ
ให้เอากล้องมาให้เขาถ่าย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
มุกเดินมาเทปที่แล้ว
โอ้มาเอาไงเสียวชิบหายเลย
แหกแหกแหก
เขาว่าแหกเนี่ยจากใจยิงเขาเลย
แหกแหกแหก
เอาเว้ยไหนๆกันหน่อยนะละ
มันแน่โจร
อะไร
ใจเย็นครับใจเย็น
เอาผีให้หน่อย
ไม่เห็นมีผีสักตัวเลย
โอ้
ชีไม่มีมันไม่มี
ทำไม่ลงว่ะ
เร็วๆอ่ะ
โอ้ยเขาไม่กล้าวะ
กดกดไป
อ๋อก็ได้
มาไม่โจรหนูอยากหามาจับไว้ด้วยอ่ะ
ก่อนนะมา
เอาแล้วอัพเอาไว้ติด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 โอ้ยแหกไอ้สัส
เห็นไหมบอกแล้
สี่สองแม่งคุย
ว
ถ่ายอีกไหมถ่ายอีกอ่ะ
เหลืออะไรอีก
อัพเกต
พอแล้วพอแล้วจบยัง
เก็บ
เร็ว
ติด
เดี๋ยวก่อนอะไร
ติด
ติดบอกสี่ค่อยมาว่ากันดิ
หนูอยากหามาจับ
เอาอะ
ไว้ด้วยอ่ะ
เก็ต
หนูอยากหามา
เดี๋ยวกันสิ
ไอ้บ้านยังถ่ายอยู่ ติด
อืมบอกสามแล้วเว้ย
เอาละบวกสี่บวกสี่
ครั้งนี้ต้องติด
บวกสอง
สามบวกสองเป็นสี่เพื่อจะได้บวกสัจจวดดานี่ครั้งต่อไป
ติดติด
แหก
ติด
คุย
เอื้อ
แหกไป
แหก
ก็จบแล้วครับ
มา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 